เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car นะครับช่องนะครับที่มีแต่รถสวยให้คุณชมนะครับวันนี้นะครับเจ้า NISSAN X-TRAIL เข้าใหม่ 1 คันบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยชมเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า NISSAN X-TRAIL ปี 2020 เลยนะครับรถสวยมากเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับเป็นตัวเบนซินนะครับไม่ใช่ไฮบริดและคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากครับเพียงแค่ 110,000 กิโลสภาพรถบอกเลยว่าสวยมากใหม่มากครับผมรถย้ำเลยนะครับรถเนี่ยเป็นปี 2020 นะครับเป็นตัวไม่ได้ใช้แล้วนะครับกระจังหน้าบอกเลยว่าโคตรสวยครับตัวนี้นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงแพงมากครับประมาณ 1,500,000 บาทครับแต่วันนี้นะครับผมราคาเป็นมือ2เนี่ยมันหายไป 1 ล้านบาทครับและวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ 548,000 บาทครับ 548,000 บาท ราคานี้ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 ปลายๆครับถ้าสนใจวันนี้นะครับลองรับชมได้เลยครับไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมโลโก้นิสสันบอกเลยว่าโคตรสวยครับและสีภายนอกคันนี้นะครับผมเป็นสีดำเดิมจากโรงงานครับตัวนี้นะครับผมเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนั่งได้ 7 คนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพรถใหม่เทียบเท่าป้ายแดงทั้งภายนอกและภายในครับด้านท้ายนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่อง 2,500 ซีซีย้ำเลยว่าเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับไม่ใช่ไฮบริดนะและต่อมาครับผมส่องด้านท้ายเลยครับมาเปิดขึ้นมาเลยครับสิ่งแรกครับผมห้องโดยสารภายในครับตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะ3แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนสบายๆครับภายในบอกเลยว่าโคตรสวยครับผมด้านท้ายนะครับมีพรม 3D ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมลองส่องเลยครับสันหลังด้านซ้ายครับรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กพับซีลกาวครบหมดเดิมจากโรงงานครับด้านท้ายรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนนะครับรถทุกคันของเรานะครับเป็นรถบ้านนะครับเรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกคันเลยและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเรากล้ารับประกันว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมารับประกันไมล์แท้ 110,000 กิโลครับล้อแม็กคันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับลายเป็นลาย two-tone แม็กคันนี้นะครับผมเป็นแม็กขอบ 18 เดิมจากโรงงานครับส่วนตัวยางได้ยางปี 2023 เป็นยางของกรุ๊ปเยียเลยครับลองดูออปชั่นภายในเลยครับสิ่งแรกคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลนะครับไมล์แท้ 100,000 กิโลเรากล้ารับประกันไมล์แท้ส่วนพวงมาลัยคันนี้นะครับผมเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับมี airbag ให้ 1 ใบและคันนี้พวงมาลัยเป็นตัวแบบตัดแล้วนะครับ ต่อมาครับผมคอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้อง 360 องศามีให้ครบเลยนะครับกล้องเนี่ยบอกเลยว่าสวยๆเลยพร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดเลยครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮทุกอย่างมีให้ครบเลยนะ ส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานครับมาพร้อมกับฟังก์ชันเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายน่าใช้มากครับแผงประตูคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับลายไม้ piano black สีดำโคตรสวยครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้1บานนะครับตัวนี้คุ้มค่ามากๆนี่เลยนะครับผมฟังก์ชันกล้อง360องศานะครับบอกเลยว่าตัวนี้โคตรดีครับเวลาขับขี่ครับไม่ต้องกลัวโดนชนเลยตัวบอดี้รอบคันนะครับดูที่ว่ารถเนี่ยมีการเฉี่ยวชนไหมลองดูเลยเห็นไหมครับสิ่งแรกเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการเฉี่ยวชนมันแน่นอนครับ ต่อมาครับผมห้องโดยสารด้านหลังครับตัวนี้เป็นเบาะ3แถวตอนนะครับภายในเป็นสีดำ 100% ครับสภาพบอกเลยว่าใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับย้ำเลยว่าถ้าคุณมองหารถ SUV 7 ที่นั่งใช้งานเนี่ยเจ้า X-Trail เนี่ยน่าใช้มากครับเพราะว่าป้ายแดงคันนี้มัน 1.5 ล้าน วันนี้นะครับผมเป็นมือ2มันหายไป1ล้านบาทและเราขายคุณเพียงแค่ 548,000 บาท สุดท้ายครับผมนี่เลย ตัวบอดี้รอบคันนะครับผมเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับผมรถไม่มีการเฉี่ยวชนมารถเราทุกคันนะครับผมรับประกันครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำทุกคันรับประกันโดยพี่ชาวลิครับลองดูเลยครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้สภาพภายในใหม่มากๆเลยครับตัวเบาะย้ำอีกครั้งว่าเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันมาพร้อมกับฟังก์ชันแอร์ด้านหลังให้นะครับตัวนี้รถปี 2020 นะบอกเลยว่า Full Option น่าใช้มากครับใครสนใจรีบมาซื้อไปเลย ต่อมานะครับผมนี่เลยเห็นไหมครับ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับด้านข้างรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับสภาพเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับ และสุดท้ายครับผมประตูด้านหน้าครับถ่ายเลยนะ ภายในครับบอกเลยว่าโคตรสวยครับพวงมาลัย power multi function air auto หน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้อง360องศาให้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับภายในบอกเลยว่าใหม่มากสวยมากครับสุดท้ายครับผมลองดูนี่เลยครับ ตัวบอดี้รอบคันนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนครับดูห้องเครื่องเลยครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดเครื่อง 2,500 ซีซีอัตราเร่งบอกเลยว่าโคตรดีครับและไหลไปที่น็อตยึดฝาโปรงด้านหน้านะครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาเดิมหมดจากโรงงานครับซอกด้านในซุ้มหัวโช้คแก้มซ้ายขวาแผ่นเพจของนิสสันอยู่ครบหมดคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่เดิมเทียบเท่าป้ายแดงครับคานหน้าเลขซีครับผมตัวนี้เดิมหมดจากโรงงานนะครับเราขอรับประกันอีกครั้งว่ารถเราทุกคันนะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ 100,000 กิโลฝาโปรงนะครับคันนี้เดิมจากโรงงานครับสติกเกอร์มกรอยเม็ดอาร์คซีลกาวเดิมหมดใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสรุปนะครับผมกับเจ้า Nissan X-Trail คันนี้นะครับผมรถปี 2020 เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 100,000 กิโลนะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยน่าใช้มากครับราคาป้ายแดงคันนี้แพงมากประมาณ 1,500,000 บาทเลยครับวันนี้นะครับเป็นมือ 2 มันหายไป 1 ล้านครับและเราขายคุณเพียงแค่ 548,000 บาทครับ 548,000 บาทราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 10,000 บาทครับใครสนใจนะครับต้องการจับจองครับโทรมาเลย 087-757-5757 หรือว่า 087-767-6767 รีบโทรมาได้เลยครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปนี้ไปลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ